อ๋อ แปดโมงถึงเที่ยงมันทุกคน อุ๊ย เดี๋ยว ๆ มาแล้ว
มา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 
แป๊บหนึ่งรอแป๊บ
ทามาโยะเอ้ยโยชิโร่กับทามาโยะสองรุมหนึ่งนะสองรุมหนึ่งนะ
อาเดี๋ยวนะ ไม่ สองรุมสอง ดิ
แต่ก็หนึ่งหนึ่งแหละอย่าเปลี่ยนตัวแล้วกัน
อุ๊ย เฮ้ย อา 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 เออ ยังหรอกน่า อา เออ ว้า ผมกำลังจะแพ้ กำลังจะแพ้ โอ้ย
เออ
จะได้คอมโบขนาดนี้นะ <giggles>
<laughs>
หมัดเมา
หนุ่มหมดเมาใช่ไหม
สู้ไม่ได้เลย อา จริงแล้วเปิดบังไค อ้าว เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย โอ้โฮ ยังจะโดนอีก หมายถึงมวยยังไปตีโดนไม่ได้ คืน เฮ้ย เฮ้ย อา
อุ้ย
เออ เฮ้ย Hinokami ว่ะ
ทำไมตายไม่โดน
เฮ้ย ทำไมมันบินแล้วโดน
เออ
damage ตลอดเลยวะ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่กดแล้ว ไม่กดแล้ว ไอ้ท่าบล็อกโจมตีเนี่ย
โยโยโยไปไม่กดจริงไม่กดจริงว่ะ
กดแล้วเป็นงี้ไง โอ๊ย
โอ้ยขนาดกัน ขนาดกันยังโดน damage เมื่อกี้
นี่ไงอ้าโดนตลอดโดนไปหมดมันคือ Hinokami ไงพลังเจาะเกาะ
準備はもう終わってる。
เฮ้ยไม่ทันทัน
เออ
อ่ะ
เฮ้ย
เทลไร
ทำไมคุณเคาน์เตอร์บึ้มบึ้มโหดจังเลย
สี่เคาน์เตอร์บึ้มไปเฮ้ย <giggles> เคาน์เตอร์แข่งกันเอ้ยอุ้ยโดนโอโนมามาพีเทยูเซอร์โอ้โว้โว้อะไรอ่ะมึงเอาเซนมาทำไม
นั่นแหละสิ นี่
ว้าวมันจะแพ้เออ damage มันแรงด้วยมันเวลสามอ่ะ
ไม่ตาย ไม่ไม่ไม่ ถ้าไม่ตายเลเวลสามไม่ น่าจะไม่ตายมั้ง
มันไม่มีฟินิชคัทตอนตีตีตีไม่โอ้ยโอ้ยมันกำลังจะตาย
นี่ โว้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 โอ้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 
โอ้ยไม่โดนอ่ะ
เฮ้ย ไม่นะ ทีเดียว
โอ้ย
เออ
เออ
เออโอ้โหวี่
โอ้ย
โคตรลุ้นเลย
จังหวะสวนจังหวะสวน
อ๋อ
เข้าใจ
โอ้โคตรสุดยอด
แพ้ได้ยังไงกัน
行き過ぎた暴力はダメですよ。
ได้ไม่แต่ซื้อเยอะ เลดี้ทามาโยด้วย